หมีเดินมาแล้วนะครับผม เห็นหมีไหมทุกคนเห็นหมีไหม <laughs> อ่ะเราทำ quest เลยดีกว่าครับ1,500โอ้โห <laughs> อ๋อ1,500นี่คือไปซื้อ C4 ไประเบิดร้านคู่แข่งนะครับผมโลโลโถโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Internet Cafe Simulator กันอีกแล้วนะครับไหนตอนนี้ร้านเราเป็นยังไงเปิดประตูออกมาซิ อ้าวร้านเรา <laughs> ไฟดับอีกแล้วนะครับผมอ่ะเปิดไฟแล้วต่อไปก็เดี๋ยวเราทำการเปิดคอมนะฮะ เปิดคอมแล้วเราจะได้เปิดร้านนะทุกคน แล้วก็ มี quest มาอีกแล้วใช่ไหมไหนขอไปคุยหน่อยดิ ไหนขอไปคุยหน่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ ดูดอะไร blah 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 อ่ะเอาคลอสไปครับผมเขาบอกว่าให้เราไป หลังอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเปิดร้านก่อนนะครับ แล้วก็อุ้ยตกใจหมด <laughs> บริการเรานี่สุดยอดเลยนะฮะตอนนี้ขุดเหมืองไปได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ขอไปดูหน่อยซิ คริปโต ดูซิขายได้เท่าไหร่ ไปที่นี่ครับ แล้วก็ขายโอ้ได้มาเป็นพันเลยว่ะทุกคน ได้มาเป็นพันแบบนี้ก็ ชิวๆนะครับผม เดี๋ยวผมไปซื้อเครื่องขุดเพิ่มดีกว่าป่ะทุกคนนะ ผมว่าจะหาเงินจากการขุดบิตคอยน์นี่แหละนะครับ มาขยายร้านนะครับผม แต่ว่าผมจะไม่ซื้อเครื่องขุดแล้วนะทุกคน คือเครื่องขุดมันดูแบบว่ามันดูเหมือนจะได้น้อยอ่ะ ผมว่าจะไปซื้อเป็น rig มาเลยนะครับผม เป็น rig น่าจะคิดว่าน่าจะดีกว่านะ เนี่ยเป็น rig แบบเนี้ย นะครับผม แล้วก็ซื้อการ์ดจอไปด้วยนะครับ ก็ใช้เงินประมาณพันกว่าใช่ปะ ซื้อเลยนะครับ กด E แล้วก็ เอาของใส่กระเป๋าได้ไหมเอาได้นะครับผม โอเคครับ แบบนี้ก็มันเลยดีครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับร้านกันนะฮะเอาติดอะไรติดอะไร ไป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 โอ้บ้านใครวะเนี่ยเปิดเพลงมันมากอะตุดุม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 เลยนะครับผม สุดยอดจริงๆนะฮะ อันดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเอา rig วางก่อน เอา rig วางไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เอาการ์ดจอใช่ไหม เอาการ์ดจอทำการใส่ใช่ปะ ใส่การ์ดจอเข้าไปนะครับ แล้วก็กด F แล้วก็ต้องใส่โค้ดด้วยโค้ดอะไรอะเดี๋ยว 45 AEAM นะ ใส่โค้ดเข้าไปครับ แล้วก็เปิด เฮ้ย มันขุดได้เท่าไหร่เนี่ย50นะครับผมแรงขุด50นะ ถ้าเป็นแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ แรงขุด75เฮ้ย ผมว่าแบบการ์ดจอน่าจะดีกว่านะครับผม เพราะว่าไอ้นี่มัน999แต่การ์ดจอมัน500ใช่ปะ ถ้าเทียบค่าเงินกับแรงขุด ผมว่าการ์ดจอแรงกว่านะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเก็บเงินนะฮะ เก็บเงินสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะได้อ้าวเก็บตังค์ไม่ได้ เดี๋ยวเก็บตังค์ไม่ได้ทำไงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวทำความสะอาดร้านก่อน โอ้ร้านนี้เปื้อนจริงๆสวัสดีครับพี่หน้ากากแต่ตังค์ใช่ไหม ผมวางนี่ก่อน ผม take money ไม่ได้ว่ะ โอเคได้มา100 กว่านะครับผม มีเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยไหนดูรีวิวดิรีวิวยัง 1.9 ดาวอยู่เลย <laughs> ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวลูกค้ามาลูกค้ามาแอปพูไปนะครับ ขายต่อได้ไหม800เนี่ยผมไปเอาการ์ดจอมาเพิ่มดีกว่าทุกคน สเปรย์ ซื้อสเปรย์มาลืมใช้ กลิ่นร้านตอนนี้เหม็นมากนะครับผม พ่นสเปรย์ไปสักหน่อยนะครับเพื่อจะได้ลดกลิ่นนะฮะ ลดกลิ่นเหม็นนะครับผมเอาสเปรย์วางไว้ แล้วก็ไปเอา การ์ดจอมาเพิ่มนะครับผม โอเคได้การ์ดจอมาเพิ่มนะไม่รู้การ์ดจอยี่ห้ออะไรนะแต่ทรงแบบนี้น่าจะเป็น RTX นะครับผม โอเคมันทำงานแล้วมั้งเนี่ยทำงานแล้วตอนนี้แรงขุด100โอ้โห ละกาดเราก็ยิงรัวๆเลยว่ะทุกคนกาดเรานี่แบบว่าทำงานคุ้มมากนะครับผม มันเข้าเว็บอะไรนะเข้าวันนี้ใช่ไหม ทำการจ้างเนี่ยรู้สึกว่าผมเลื่อนดูแล้วอ๋อมันมีพี่นักกล้ามด้วยนี่หว่านี่มันมีหลายคนให้เราจ้างว่ะทุกคน cleaner ก็มีนะครับผมเราต้องจ้างอะไรต้องจ้างคนนี้ป่ะ260นะครับ จ้างคนนี้นะครับผมไหนเข้ามายัง พี่นักกล้ามมาหรือยังมาแล้ว พี่นักกล้ามนะครับจะคอยดูว่าใครไม่จ่ายตังค์ก็คือจะโดนทุบนะครับผม <laughs> พี่นักกล้ามเขาจะคอยแบบว่าทุบให้เราใช่ไหม ต่อไป อันนี้ล่ะproduct device อะไรวะเนี่ยอันนี้ผมก็แปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ อันนี้ล่ะคืออะไรอะ customer เดี๋ยวผมแปลภาษาอังกฤษแป๊บหนึ่งนะครับผมมันดึงดูดความสนใจผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของคุณและอันนี้ล่ะอันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้เขาบอกว่าทำลายสิ่งสกปรกนะครับผมนี่พี่นักกล้ามเขาไปต่อยให้เราแล้ว <laughs> คุณจะไม่ต้องกังวลกับความสะอาดนะครับผม600ว่ะค่าจ้างเรามีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยว ผมมีเท่าไหร่ผมขายบิตคอยเพิ่มก่อนตอนนี้เรามีเป็นพันละ ผมว่าผมจ้างเพิ่มดีกว่าจ้างพนักงานนะครับทำความสะอาดเพิ่มนะครับ600เฮ้ยผมจ้างหลายคนเลยนะตอนนี้อันนี้คืออะไรอ่ะนี่ชิคเก้นนะครับต้องการโรงครัวก่อนนะ แสดงว่าเราจะได้มีร้านอาหารในร้านใช่ไหม เข้าท่าดีเข้าท่าดีนะครับ เอาเก็บเงินครับเก็บเงินอ๋อนี่ไงมันมี robot คอยทำความสะอาดให้เราเนี่ยครับผม โอ้โหตั้ง600แน่ 600เลยเหรอ ต่อ3วันใช่ไหม โอ้สุดยอดเลยนะครับต่อไปครับ quest เขาบอกว่าให้เรา วางจุดบกพร่องไว้ด้านหลังโต๊ะอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ของคู่แข่งวาง bug อะทุกคนวาง bug ไว้ที่ร้านคู่แข่งนะครับแล้ว bug นั้นมันคืออะไรวะสวัสดีครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเราจะไปวาง bug เขายังไงวะอันนี้ต้องการอะไร fake review เฮ้ยมี fake review ด้วยซื้อเลย100 <laughs> auto approve นี่ไง500นะครับ แล้วใครจะคอยเก็บเงินให้เราอ่ะซื้อ auto approve ก็ได้500นะครับแต่ว่าใครจะเก็บเงินให้เรานั่นแหละประเด็นงงอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ร้านเสื้อผ้าเหรอร้านเสื้อผ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะครับผมตอนนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะว่าเราจะไปวาง bug ให้ร้านคนอื่นเขายังไงนะครับผมยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมนี่ไง auto approve นะครับปรับให้เลยเรียบร้อยแต่ว่าเราก็ไม่ต้องรอรับเงินก็ได้มั้ง ใช่ปะ อันนี้คืออะไร auto hack spider golem อะไรวะเนี่ยผมไม่แน่ใจอะว่า bug อะมันคืออันไหนนะครับผมได้มา1,200นะครับผม1,200ผมไปไอ้นี้ดีกว่าผมไปซื้อการ์ดจอเพิ่มดีกว่าไปได้การ์ดจอมาอีก2ตัวเลยนะ2ตัวก็ แรงขุดเพิ่มอีก100นะครับโอ้รับรองว่าดีมากนะครับผม ซื้อเลยนะครับผมแล้วก็ เก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย วู้ การ์ดจอมี4ใบเลยครับตอนนี้ เริ่มรวยเริ่มรวย เริ่มเขาเรียกว่าไงอยู่ตัวนะครับอยู่ตัวแล้วนะครับ เจอเลยครับผมเอาเก็บเงินเก็บเงิน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับผม ใส่เข้าไปเพิ่มตอนนี้แรงขุดเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย แรงขุด200นะครับโอ้ยเอาเรื่องจัดๆนะครับแล้วก็เครื่องเล็กนี่ก็ขุดค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมเราไม่ต้องทำความสะอาดแล้วทุกคนร้านเราคือแบบสบายนะครับเดี๋ยวผมว่าจะลงตู้เกมเพิ่มนะถ้าเราขายบิตคอยได้ราคาดีขึ้นนะครับลงตู้เกมเพิ่มน่าจะเข้าท่าอยู่นะครับผมว่าตู้เกมมันเหมือนจะได้ตังค์ดีกว่า ไอ้นี้ปะ ดีกว่าไอ้เครื่องตั้งโต๊ะนะผมว่ามันแลดูได้เงินดีนะครับผม ตอนนี้ผมว่าลูกค้ายังไม่ค่อยมีละผมว่ากลับไปนอนดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนจะหลายทุ่มแล้วนะครับผมขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน ไปชั้น3ผมไม่แน่ใจอะว่าผมจะไปวางบั๊ก ไอ้ร้านคู่แข่งยังไงวะผมกำลังงงอยู่นะครับผมว่ามันจะไปขายยังไงนะครับนอนก่อนนอนก่อนเฮ้ยแวะชั้น2ก่อนได้ไหมอยากรู้ว่าเราจะไปวางบั๊กคู่แข่งยังไงนะครับ สวัสดีเพื่อน เพื่อนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เฮ้ยนี่ไงนี่ไงPut the listen device เฮ้ย เฮ้ยระวางบั๊กแล้วว่ะเฮ้ยระวางบั๊กลูกค้าแล้วเอ้ยร้านระวางบั๊กร้านคู่แข่งแล้วว่ะ เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า เราแค่กด E เฉยๆนะครับไม่ต้องมีของอะไรนะครับแค่หลังร้านนะครับผมเอ้ยหลังโต๊ะนะฮะ ทำการวางบั๊กเรียบร้อยนะครับผม เอาเรื่องจัดๆนะแล้วก็ไปคุยกับลุงใช่ไหม ลุงให้เงินมา400เหรียญเลยนะครับผมเขาท่าดีลุงเขาท่าดี <laughs> กินข้าวกินข้าว กินข้าวแล้วก็ไปดูร้านเราต่อนะครับผม ตอนนี้บิตคอยก็น่าจะขายได้เยอะแล้วล่ะนะครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อตู้เกมมาเพิ่มนะครับผมชอบตู้เกม
Have huh?
arcade มากกว่านะ ซื้อเป็นตู้นี้ละกัน 1,200 สั่งมาเลยนะครับเดี๋ยวอูดมาส่งนะครับผมมาตู้เกมผมมาแล้วนะครับผม นี่โอ้โหตู้เบิ่มเทิมเลยนะฮะ วางตรงนี้เลยครับผม วางตรงหน้าร้านนี่เลย โอ้ตู้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จัดๆอ่ะทุกคน ผมว่าตู้นี้น่าจะได้หลายบาทอยู่นะเพราะว่ามันเป็นตู้ใหม่ด้วยนะครับผมจะไปจ้างไอ้ตัวนี้เพิ่มดีป่ะวะ
Whoa.
ไอ้ตัวหมีอ่ะตัวที่ทำให้ร้านเราน่าเข้ามากขึ้นนะครับผมหมีอยู่ไหนไม่เห็นมีหมีเลยเดี๋ยวคุยกับลุงก่อน อันนี้คืออะไร C4 1,500 มีระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่ง C4 เดี๋ยวผมต้องเก็บตังค์ให้ถึง 1,500 นะแล้วก็มาคุยกับลุงนะครับผม ไหนแล้วหมีอ่ะอ๋อนี่ไงหมี เดินมาแล้วนะครับผมเห็นหมีไหมทุกคนเห็นหมีไหม <laughs> หมีมาแล้วทำงานยังไงไหนขอดูซิ
Hello.
อ๋อหมีมาเต้นนะครับผม หมีมาคอยเต้นแล้วก็อยู่หน้าร้านเรานะครับดึงดูดลูกค้าว่างั้นเถอะ <laughs> ดึงดูดนะครับดึงดูดลูกค้านะนี่โจรมันจะแอบมาขโมยร้านเราละไอ้ขโมยของร้านเราละโอ้โห พี่กาดทำงานโคตรดี <laughs> เตะก้านคอเลยฮะโอ้โหทีเดียวร่วงเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม ไหน เราจะต้องเก็บเงินให้ได้ 1,500 ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอันนี้คือขยายร้านใช่ปะผมว่าเรามาขยายร้านก่อนดีไหมก่อนที่จะไปทำ quest หรือเราจะทำ quest ก่อนดีวะผมว่าทำ quest ก่อนดีกว่านะครับ ไปขายคริปโตก่อนได้ 1,500 พอดีเลยไอ้ตำรวจมาว่ะ ว่าไงคุณตำรวจ มาค้นตัวอะไรผมอีกแล้วเนี่ยเราทำ quest เลยดีกว่าครับ 1,500 โอ้โห <laughs> อ๋อ 1,500 นี่คือไปซื้อ C4 ไประเบิดร้านคู่แข่งนะครับผม โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากลุงไหนขอไปดูร้านคู่แข่งหน่อยดิ <laughs> สภาพเป็นยังไง <laughs> โอ้ระเบิดร้านคู่แข่งกระจายเลยครับผม ไหน <laughs> สะใจ โอ้โห ระเบิดแบบว่าโอ้โหดูดิ <laughs> แรงจัดๆว่ะ C4 โอ้คุ้มมากเป็น 1,500 ที่คุ้มสุดๆนะครับผม <laughs> โคตรคุ้มมาบอกเลย <laughs> มีแรงทำงานขึ้นเยอะเลยวันนี้ <laughs> ทุกคนช่วยกันทำงานนะ เอ้าโจร <laughs> โจรจะมาขโมยของครับโดนกาดยิงไปก่อนนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวจัดนะเอาสเปรย์ปรับกลิ่นสักหน่อยโหกลิ่นเหม็นมากเลยนะ ร้านเราจะได้มีรีวิวที่ดีนะครับผม เราเปิดพัดลมยังเราเปิดพัดลมแล้วนะครับไปเอาการ์ดจอเพิ่มอีก2ตัวนะครับผม จะได้มีแรงขุดเพิ่มขึ้นอีก100นะครับ ไป เอ้า คุณไม่สามารถ ซื้อได้อะไรวะเนี่ยผมต้องไป up skill หรือเปล่าวะทุกคน เนี่ยต้องไป up skill ตัวนี้เปล่าเนี่ยคาเฟ่เนี่ย extra job เนี่ย ผมว่าผมต้อง up skill ก่อนนะ แล้วก็นี่130แล้วก็ถึงจะซื้ออันนี้ได้ใช่ไหม ก็บอกว่าสามารถอะไรเนี่ยเครื่องขุดบิตคอยได้เพิ่มนะครับโอ้ผมต้องเก็บเงินอีก140เลยว่ะเขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ ability ตอนนี้เพิ่มอีก3นะครับผมอัพ hunger แล้วกันนะครับผมจะได้ไม่หิว นะครับผมเรื่อง speed ผมก็คงไม่ต้องไปอัพเพราะว่าการ์ดผมมาทำงานเรียบร้อยนะฮะ <laughs> การ์ดผมทำงานดีมากนะครับบอกเลย ถ้าเกิดซื้อเครื่องบิตคอยเพิ่มไม่ได้นะครับผมก็จะทำการอัปเกรดร้านละกันนะครับผม อัปเกรดร้านไปกันที่My Cafe นะครับ เราจะซื้ออะไรก่อนดีอะซื้อ New Room ก่อนดีกว่า799นะครับผมร้านขยายมาแล้วนี่ ขยายมาค่อนข้างกว้างอยู่นะครับผมอ๋อ 17M2 คือ 17M กำลัง2นั่นเองนะครับผม17ตารางเมตรว่างั้นเถอะนะครับ ตอนนี้ร้านเราแบบว่าโอ้โหใหญ่มากนะครับ สุดยอดจัดๆนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ้าว take money ไม่โดนเดี๋ยวเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่ได้เดี๋ยวก่อน เก็บเงินขอบคุณครับขอบคุณครับสั่งพัดลมมาเพิ่มดีกว่า2ตัวแล้วกันนะครับแล้วก็ตู้เกมเพิ่มตู้เกมSpace Shooter แล้วกันตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 1,200 โอเคเฟี้ยวฟ้าวจะจัดนะครับอะไรมันตู้ดุ่งตู้ดุ่งวะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันขึ้นตู้ดุ่งตู้ดุ่ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้อะไรมันขึ้นตู้ดุ่งตู้ดุ่งไหนดูรีวิวนี่เรามี fake review นะฮะ รีวิวแบบว่า5ดาวนะครับผมนะตอนนี้ดาวเราเริ่ม 2.1 แล้วนะครับ เข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่เอาตู้เกมมาเพิ่มครับผม มาวางไว้นี่เลยครับ โปเชะนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้สั่งพัดลมมานะครับ สั่งพัดลมมา2ตัวนะครับ เอาไว้มุมนี้ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็เปิดด้วยดิ เอาวางก่อน เปิด เก็บเงินลูกค้าก่อน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่อุดหนุนร้านเรานะครับผม อย่าลืมรีวิว5ดาวให้ร้านเราด้วยนะครับ รับรองว่า ผมจะพัฒนาร้านให้ดีที่สุดนะครับผม เปิดพัดลมนะให้เรียบร้อย ไอ้ยะ เฟี้ยวฟ้าวจัดๆนะครับผมไหนขอดูอัปเกรดร้านหน่อยสิ มีลำโพงนะครับผมมีฮอทดอก ร้านฮอทดอกว่างั้นเถอะนะครับ เดี๋ยวผมทำการขายบิตคอยเพิ่มก่อน เพราะว่าเราต้องการใช้เงินนะครับ ได้มา1,000 กว่านะครับผม อัพเป็นอะไรดีอะเอา tip box ด้วยเอา tip box วางไว้เผื่อจะได้ทิปกับเขานะครับผม แล้วก็ Air Fresher เฮ้ยเขาท่าดีเขาท่าดี300ซื้อไปเลย Air Fresher นี่คือตัวปรับอากาศหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย มันคือตัวปรับอากาศให้แบบว่ากลิ่นร้านเรามันหอมอะไรอย่างงี้ปะ นี่เรามี tip box ด้วยนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับผม แล้วก็มีตัวจับว่า ไฟไหม้หรือเปล่านะครับตำรวจมาทำไมอ่ะ มาเพื่ออะไรอ่ะ มาค้นตัวผมแล้วก็ไปอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มาดูที่อัปเกรดนะครับ เราก็ยังซื้อห้องครัวไม่ได้นะต้องรอ 1,400นะครับต้องรอเงินประมาณสัก 2,000 แหละเพราะว่าเราต้องจ้างแม่ครัวเพิ่มนี่ใช่ไหม ต้องรอเงินเพิ่มนะครับผมตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงผมว่าไปนอนดีกว่านะครับผมไปนอนดีกว่าตอนนี้ผมว่าเริ่มอยู่ตัวแล้วนะเราไปเมคชิลกับภรรยาเราดีไหม <laughs> เราไปทำการ ผลิตลูกกับเมียเราดีปะเราส่งเมียเราไปทำงานได้ไหม ยังส่งเมียไปทำงานไม่ได้ว่ะทุกคนเมียเราก็ยังอยู่บ้านเฉยๆนะครับผมเฮ้ย quest ใหม่มา quest ใหม่มาเขาบอกให้เราทำอะไรเขาบอกให้เราไปดวลกับชายเสื้อเขียว face เขียวเอ้ย face เขียวก็ตานั่นไง ตาอะไรวะ โดนัลด์ทรัมป์ไงทุกคน ให้เราไปทุบโดนัลด์ทรัมป์นะครับผม <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง มาครับ ไปทุบโดนัลด์ทรัมป์กัน ไหนโดนัลด์ทรัมป์อยู่ไหนอยู่นี่หวัดดีโดนัลด์ทรัมป์ ห้าอะไรห้าอะไรห้าอะไร อะไรอะไรทุบเลยทุบเลยทุบเลย มาดิมาดิมาดิ มาดิ ทุบโดนัลด์ทรัมป์เรียบร้อย <laughs> <laughs> โอ้เต็มเต็มเลยครับ ทุบไปเต็มเต็มเลยครับผม ต่อไปให้เราไปคุยกับลุงใช่ไหมไปคุยกับลุงต่อนะครับผม คุยเสร็จแล้ว ไม่เห็นได้อะไรเลย อะไรวะเนี่ยไปทุบคนฟรีปะเนี่ย <laughs> โอ้โคตร โคตรเฟี้ยวเนี่ยครับไปทุบโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเอาเรื่องจัดๆนะครับผม มันมีเสียงอะไรขึ้นมาวะเมื่อกี้ มันต้อง auto approve อยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจนะครับผมเดี๋ยวเราขายบิตคอยดีกว่า มีเงิน1,200ลงตู้เกมเพิ่มนะครับ ตู้1,100อยากได้ตู้1,300ว่ะทุกคน ตู้1,300มาดูน่าซื้ออ่ะเดี๋ยวขายคริปโตอีกสักหน่อยดิเอ้ยเรามี1,400แล้วเนี่ยนี่1,500แล้ว1,500แล้ว1,500แล้วนี่เราเอาตู้1,300เลย นะครับผม ซื้อเลยจัดไป เหลือเงิน100กว่าบาท ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย อะไร มีให้ทิปด้วย โอ้พี่วินดีเซลน่ารักมากเลยนะครับ ได้ทิปจากพี่วินดีเซล4เหรียญนะครับผมโอ้โหน่ารักมากเลยนะฮะ โอ้ยขอบคุณพี่วินดีเซลมากเลยนะครับ <laughs> เสียดายนะ ซื้อเครื่องขุดบิตคอยเพิ่มไม่ได้นะครับ ถ้าซื้อเพิ่มได้นี่ผมว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับผม โอเคครับ เอาตู้มาตั้งต่อเลยตรงนี้นะครับผม นี่เฮ้ยเป็นเครื่องแบบไอ้นี้ว่ะทุกคน พวงมาลัยว่ะเขาท่าดีเขาท่าดี ผมว่าผมย้ายตู้เกมมาไว้ข้างในสุดเลยดีไหมทุกคน ย้ายแต่ละตู้มาไว้ข้างในสุด น่าจะเฟี้ยวฟ้าวดีนะ วางใกล้กันไม่ได้เหรอ เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้อ้าวแต่ว่าน้ำมันดับไฟให้เราครับ เฮ้ย โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง ไอ้ยา น้ำมันดับไฟให้เราเว้ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟไหม้นะครับโอ้โหร้านเรานี่มัน smart internet cafe นะครับผม <laughs> สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยเดี๋ยวผมรอขยับตู้เกมก่อนนะครับผมรอให้พี่แกเล่นเสร็จก่อนนะแล้วพี่มาออกกำลังกายอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> พี่มาออกกำลังกายอะไรตรงนี้ เอ้า อะไรของเขาอ่ะ <laughs> เล่นเกมเสร็จออกกำลังกายต่อว่างั้นเถอะนะโอ้โหเอาเรื่องจัดๆเอาเรื่องจัดๆ <laughs> อ้าว ไปขายบิตคอยเพิ่มก่อนนะครับผมไม่สนราคาขึ้นหรือไม่ขึ้นนะผมจะขายอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 1,700 ละ 1,700 นี่สามารถซื้อ rig เพิ่มได้ไหม ไม่ใช่ rig ดิ เครื่องสีขาวอะซื้อไม่ได้นะโอ้โหเสียดายมากเลย ถ้าซื้อไม่ได้ผมก็เอาเงินไปลงกับตู้เกมดีกว่านะครับผมมาตู้เกมเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ตู้เกมเพิ่มไปนะครับตรงนี้วางได้ไหมเนี่ย วางได้อยู่นะครับโอ้ยตู้นี้เป็นตู้ที่ใหญ่มากนะครับน่าจะได้เงินเยอะอยู่นะครับผมดูซิว่าลูกค้าจะมาเล่นตู้ใหม่หรือเปล่าอ้าวเดินเลยไปนู่นว่ะทุกคนเฮ้ยผมว่ามันได้เงินดีนะได้ทีละ70เลยอะได้ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ตู้เก่าได้35นะตู้ใหม่ได้70ถ้าตู้ 1,400 นี่น่าจะได้ประมาณเกือบ100ว่ะผมคิดว่านะน่าจะได้อยู่นะครับนี่ตู้ใหม่ได้120ว่ะเฮ้ย เอาเรื่องจัดๆนะครับผมตู้ใหม่120เลย โอ้ยเข้าท่าเข้าท่าตอนนี้ผมก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วมั้งผมไม่ต้องห่วงอะไรแล้วทุกคนตอนนี้ทุกอย่างลงตัวมากเลยฮะรอแค่เรามีเงิน 1,400 อัปเกรดห้องครัวนะครับผมเท่านั้นนะครับผมว่าซื้อไฟมาต่อเพิ่มดีกว่าว่ะ สั่งไฟสั่งไฟพี่หมีเราหายไปไหน <laughs> พี่หมีหายไปไหนเนี่ยงงเหมือนกัน พี่หมีหายนะครับผมพี่หมีหาย ติดไฟตรงไหนได้ติดตรงเนี้ยเหรอ โอเค เฮ้ยรับเงินก่อนรับเงินก่อน ขอบคุณครับ120เอาไฟมาติดเพิ่มนะครับจะได้สว่างสว่าง ข้างในนี่หลอดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวหน้าร้านเราอีกสักหลอดหนึ่งนะครับผม มา นี่สว่างเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ เอาเรื่องจัดๆนะครับผมตอนนี้เวลากี่โมงกี่ยามมาเนี่ย ตี 1แล้ว ผมว่าไปนอนก่อนดีกว่านะครับผมสวัสดีจ้าเมียจ๋าเมียยังอยู่ดีไหมยังอยู่ดีนะครับผมนะของเมียมีให้กินไหม ซื้อให้เต็มตู้ไปเลย ซื้อให้เต็มตู้ไปเลยครับเมียจะได้มีของกินนะครับผม ผมว่า part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับร้านอินเทอร์เน็ตของเรานะครับก็ตอนนี้ก็ขยายร้านมาได้ค่อนข้างกว้างแล้วนะครับมีตู้เกมเพิ่มนะแล้วก็ตอนนี้ยังซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มไม่ได้นะครับก็คือเราต้องรอ up skill ก่อนเนาะนะครับผมต้องการอีก140นะครับตอนนี้เรามี94แล้วก็เดี๋ยว part หน้าก็เดี๋ยวน่าจะได้ up เครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มนะครับเราก็จะได้ซื้ออะไรนะ kitchen นะครับก็คือ ร้านอาหารนะครับผมในร้านเราเพิ่มนะฮะเผื่อจะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับผมประมาณนั้นนะฮะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับผมที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย เมียจ๋าเมียไปทำงานได้แล้วมั้ง เฮ้ยส่งเมียไปทำงานได้แล้วว่ะ <laughs> เข้าท่าเข้าท่า